สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆ เติมได้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ ผมเองก็เติมกับร้านนี้นะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เราก็จะมาลุยแรงไปกับทีม Shining Glitter มังกรกันอ่าทีมนี้เลยครับ เป็นทีมที่เราเนี่ยได้ทำการปล่อยคลิปไปเมื่อวาน ท็อปปิ้งก็เหมือนเดิมเป๊ะ ก็มีน้องคนหนึ่งนะครับ ทักมาว่าพี่ลองเล่นแล้วก็ลองใช้งานจริงให้ดูหน่อย ว่าจะต้องเลือกตียังไงปะงั้นเดี๋ยวเราจะจัดให้นะครับ ก็ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี Serve Dark ผมจะพยายามคัดทีมตีแบบมันๆให้ดูละกัน เดี๋ยวลองดูก่อน คนนี้เป็นแมงกะพรุน Stardust Black Pearl นะครับ ก็จากที่ตีมาแทบจะไม่แพ้เลยว่ะสำหรับไอทีมทรงนี้นะ มันจะแพ้ก็ต่อเมื่อเจอฉลามนะครับ แล้วก็เจอจังหวะกินเกียนจริงๆ <laughs> เออ เดี๋ยวเราดูว่าเป็นยังไง อ่า เราจะเน้นการดึงเกมไปเรื่อยๆนะครับ นี่ข้อดีของการ set cool time ให้ตรงกับผมอ่ะ มันจะออกตรงกับหนึ่งนาทีเป๊ะเลย เวลาเจอกับทีม meta เนี่ยโคตรได้เปรียบนะครับ โอ้โห โคตรสะใจ อ่า คนนี้ไม่มีอะไร ธรรมดามากครับ พอใส่แมงกะพรุนไป damage เนี่ย มันก็จะน้อยลงไปนิดหนึ่ง น้อยกว่าสาม damage แต่ว่าจะได้เรื่องของการล้างโล่มานะครับ แล้วก็การช่วย heal ในช่วงท้าย โอเค คนนี้ โอ้โหยอุ้ย ลูกอมมิ้นว่ะ เอ้ย สองฮิวลูกอมมิ้น Stardust นะครับ จัดให้เขาหน่อย ร้อยสิบสอง แพ้นี่ไม่ใช่เรื่องแปลกเลย โคตรตึง เดี๋ยววันนี้กะว่าจะไต่ไปประมาณ สามร้อยไหวไหมวะ ไม่รู้นะครับว่าไกลหรือเปล่า เดี๋ยวน่าจะได้แหละ สักสามร้อยกว่าๆละกัน อืม อ่ะ ฮิวขึ้นมา ฮิวขึ้นมา ชายนิ่ง เวลาเลือดเป็นสีชมพูนี่โคตรสะใจ เห็นไหมหนึ่งนาทีเป๊ะ โอ้โห Black Pearl ไปแล้วนะครับ เอ้ย เรายังมีอังกอร์อยู่ เรายังมีอังกอร์นะครับ โอเค snap อุ้ย ขนาด Shining Glitter แค่สองดาวยังขนาดนี้ มังกรผมก็แค่ไม่กี่ดาวนะครับ ถ้าใครดาวเยอะกว่านี้รับรองแก้ meta สบาย อ้าวฮิวขึ้นมา อุ้ย พ้น เรียบร้อย top ร้อยกว่าๆนะครับ โดนละซัดแตก สิบแปดถ้วย อ้าว สามร้อยเจ็ดสิบสองแล้วนะครับ หืม Black Pearl เก้าดาวทุกคน โคตรตึงคนนี้ เจอเราเก็บไป อ่ะ คนนี้ Black Pearl เจ็ดดาว อ่ะ ไป อุ้ย Rockstar อ่ะทุกคน เป็น Rockstar Stardust แล้วก็ Black Pearl นะครับ เขาก็มีอังกอร์เหมือนกับเรา อันดับ ห้าร้อยยี่สิบห้า เหมือนจะแข่งกันนู่นแหละประมาณ วิที่สามสิบนะครับน่าจะมีการตัดสินได้แล้ว เดี๋ยวดูที่ตรงกันหนึ่งนาทีเป๊ะหรือเปล่าอย่างที่บอกนะครับตรงไหม หนึ่งนาทีโอ้ยพ้นทันทีเออ set cool time ไปประมาณนี้โคตรเจ๋งครับ ผลงานไปดูได้สำหรับทีมป้องกันเมื่อวานโอ้โหบวกรัวจัดๆเลย อันนี้เป็นการลุยจริงนะครับผมอยากจะไปลุยจริงด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกไปแทบจะไม่เคยเอาไปลุยจริงอันนี้ก็มาเล่นกันสดๆอีกครั้งนะครับไปกันยาวๆกระจุย สบายบอกเลยสบายสิบเอ็ดถ้วยเฮ้ยอันดับสวยจัด สาม สี่ ห้า เสียดาย Rockstar ผมน่าจะเก็บดาวแบบให้มันมากกว่านี้ อุ้ยแปดดาวอ่ะสแนปหกดาวนะครับอ่ะ โอ้ยฉลามโอ้โห เจออะไรไม่เจอเจอฉลามนะครับ คือ เราแพ้ทางหนักมากเว้ยหวังพึ่งปาฏิหาริย์นะครับ <laughs> ถ้าไม่ปาฏิหาริย์ก็คือฉลามแม่งโดดวืดอ้าววืดทีวืดทีฮิวต่อช่วยหน่อยไปโดนไอ้ Rockstar นู่นไปจะได้มีอังกอร์ขึ้นมานะไม่งั้นแม่งไม่ไหวว่ะอ่ะเดี๋ยวเราพ่นไปฉลามพ่นเอ้ยไม่ใช่นี่มังกรเราพ่นไปโอ้โหไม่มีตัวตายเลยงานเข้า งานเข้าแล้วตอนนี้ผมโดนนะครับโอ้โห คนนี้โหดมากฉลามเขาเนี่ยไล่เก็บทีละแถวเลย เออต้องยอมแหละมันแพ้ทางกันเกินไปนะครับอันนี้เข้าใจได้ โดนไปสามถ้วยว่ะโอ้โห แปดดาวแบ็คเพอร์แปดดาวฉลามเก้าดาวนะครับลูกอมมิ้น ดาวสูงทั้งนั้นเลยคนนี้ตึงจริงเหมาะสมกับ top เซิร์ฟในเซิร์ฟนี้ คนนี้พลังสูงมากไม่น่าใช่ฉลามนี่ไงเป็นสาม damage นะครับ Stardust แสงจันทร์แล้วก็ Black Pearl โอ้โห damage หนักหน่วงจัดให้เขาหน่อยเราต้องรอดด้วยนะครับโอ้ตีไม่เข้าเลย <laughs> Shining แม่งซับดีว่ะเออเป็นตัวทั้ง damage แล้วก็ซับทีมได้ไปในตัวนะครับเจ๋งดี อ้าว มา เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองโอ้ยรอบนี้ skill เหมือนจะโดนนั้นนิดหนึ่งแต่ไม่เป็นไรมังกรเก็บงานอู้หู หายบอกเลยว่าหายนะครับในเซิร์ฟ pure ผมก็ไปนั่งทำไปแล้วก็ถือว่าตีได้โอ้โหพอสมควรนะครับในการเจอกับทีมพวกคิมสันเนี่ยหวานเจี๊ยบบอกเลย อ่ะเก็บงานจันต่อ สบายสบาย สามร้อยยี่สิบแปดนะครับแสดงว่าไต่ไม่ยากเกินไปงั้นเป้าหมายสักสองร้อยกว่าๆพอตอนแรกสามร้อยเดี๋ยวมันจะจบไวไปนะครับสักสองร้อยกว่าๆละกัน อ่าแมงกะพรุน Stardust Black Pearl สบายกล้าพูดเลยว่าสบายนะครับ อ่า Grand สอง Grand สองก็คือ top สองร้อยใช่ไหม เออ ก็คือตึงทุกคนนะครับในช่วงนี้อุ้ย Rockstar โอ encore เร็วเกินว่ะตอนนี้มีโอกาสพลาดนะครับเพราะ encore ไวมาก เฮ้ยแต่ว่าดูจังหวะการพ่นนะครับสาม สอง หนึ่งตรงกันหนึ่งนาทีเป๊ะมีการล็อกโล่นิดหนึ่งหายหายหายโอ้โห โคตรขี้โกงอะมังกร บอกเลยว่าโคตรขี้โกงนะครับเสียดายเป็นหนึ่งตัวที่ผมเนี่ยไม่ยอมเก็บหลายดาวน่าจะเติมแพ็คมันนะเออ พอเล่นได้ขนาดนี้แม่งโอ้โหอดคิดไม่ได้เลย เรียบร้อยนะครับ top สองร้อยใช่ไหมคนนี้ อ่าแตกไปอุ้ยสองร้อยแปดสิบเจ็ด ซีซั่นนี้ยังไม่เติมพาสเลยว่าจะเติมทีไรลืมทุกทีนะครับก็สำหรับใครที่จะเติมร้าน Cookie Land Shop แนะนำเลยเติมเร็วทันใจปลอดภัยแถมราคาเนี่ยประหยัดกว่าคุณเติมเองด้วยนะครับอย่าลืมไปเติมกันนะของโคตรคุ้มเดี๋ยวจบคลิปนี้ว่าจะไปเติมละ จะได้ไม่ลืม โอเคไป สองฮิวเหรอสองฮิวเหรอสองฮิวเนี่ย damage น้อยนะครับมา มา ดูจังหวะนะห้า สี่ สาม สอง หนึ่งมังกรเตรียมตัวเก็บ stack พ่น เต็มหลอด โอ้โห แต่ว่าไม่ตายว่ะสตาร์ดัสเขายังอยู่ใช่ไหม เอ้ยสตาร์ดัสไปแล้วสบายครับบอกเลยถ้าสตาร์ดัสหรือว่าแบ็คเพิร์ไปแล้วหนึ่งตัวนะโอกาสชนะเขาคือน้อยมากเว้ยยกเว้นจะมีจังหวะฟลุกจริงๆนะครับแบบนี้คือชิล อือหือเออพอได้ลุยยาวๆเราก็เห็นจุดเด่นของทีมเราเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยอ่าฝืนเฉยมีอังกอร์มาดี มันก็มาดี มันมีอังกอร์ เออ เดี๋ยวล็อกสตาร์ผมกะว่าจะปั้นเป็นสิบดาวนะครับเพราะว่ามันอาจจะได้ใช้ในการตีบอสกิลด้วย สำหรับตัวฮิวตัวนี้ รอกล่องตอน patch ใหม่ก่อนแล้วก็รอเปิดได้ด้วยนะครับ อ่ามาชายนิ่งเราเปิด โล่ชมพูไป ไม่น่ามีอะไรนะครับเพราะว่าเป็นทีมทรงคิมสันเนี่ยผมมองว่าถ้าไม่ใช่ฉลามคือหวานเจี๊ยบหมดอะตอนนี้กล้าพูดเลยยกเว้นจะเจอจังหวะแปลกๆนะครับอ้าวเตรียมตัวสาม สอง หนึ่ง หนึ่งนาทีปิดฉากโอ้โห เออตั้งชื่อใหม่ได้เลยนะครับว่าทีมหนึ่งนาทีปิดฉากเห็นไหมว่าครูทามังกรเนี่ยไม่ต้องเยอะเกินไปแล้วก็ไม่ต้องน้อยเกินไป ใส่แบบพอดีพอดีมันจะเป๊ะแล้วก็โอ้โห ได้แรงนะครับแรงแบบแรงสะใจมากจังหวะดีด้วย สามร้อยสามสิบน่าจะขึ้นสองร้อยห้าสิบกว่าได้แล้วนะครับโอ้โหสองร้อยสี่สิบเอ็ดไม่มี Kingdom Pass จะมาได้ขนาดนี้โคตรตึง อ้าวไปเลยคนนี้ไม่น่ามีอะไรนะครับตำราฟ้าโอ้ ตำราฟ้าฉลามมาเลย งานเข้านะครับ ทำใจรอเลยทุกคนผมว่าโดนว่ะ ไอเราก็คิดว่าเป็นแมงกะพรุนอ่าสตาร์ดัสธรรมดานะเป็นแมงกะพรุนฉลามโอ้โหโคตรเกรียนเลยว่ะ ใส่หลอกเราอะ หวังว่าจะรอดนะครับหวังว่าจะรอดอ่ะเตรียมตัวสามสองหนึ่งพ่นตาย เอ้ยเอ้ยเอ้ยแต่ว่าฉลามฉลามจะไปแล้วฉลามโอ้ย อะไรวะโอ้มังกรยังมีชายนิ่งอยู่ชายนิ่งเก็บฉลามดิโอ้ ยอมยอมยอมโอ้คือแพ้ทางก็คือแพ้ทางนะครับมันสู้ไม่ได้นะ โอ้โห มันเจอกันแบบนี้ฉลามเขาสิบดาวแบ็คเพร์ลเจ็ดดาว อ่ะว่ากันไปอันนี้ต้องยอมจริงครับมันมันโอ้โหส่วนทางกันเกินไปอ่ะเดี๋ยวเก็บคนนี้ก่อนไม่มี Kingdom Pass นะครับเราก็เชื่อเฉือนเขาไปเลย คอมมิวนิซึมใช่ไหม หกพัน กว่านะครับ ก็เมื่อวานได้เห็นคอมเมนต์ประมาณว่าไม่มี Shining ใช้ตัวอะไรแทนอันนี้ไม่รู้อ่ะเออ ผมมองว่าเป็น Black Pearl ก็อาจจะได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะประสิทธิภาพไม่เท่ากับแบบนี้เพราะว่า Black Pearl เขาก็ มันไม่ได้มีส่วนในการยื้อเกมเท่ากับไอ้เจ้า Shining นะครับเออดังนั้นก็ลองปรับดูลองใส่เป็น Black Pearl ใส่เป็น Stardust หรือไม่ก็แสงจันทร์ดูว่าเออจังหวะเนี้ยมันใกล้เคียงกันหรือเปล่านะครับ ตอบไม่ได้จริงๆเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นมังกรเท่าไหร่นะเนี่ยมีมาจริงจังก็คือตอนเนี้ยในตอน patch มังกรผมไปเล่นซีรอนมากกว่าเออจะค่อนข้างเพี้ยนกับ อ่า patch ในช่วงนั้นนะครับ ไปกัน Grandmaster สาม สองฮิวลูกอมมินเนี่ยผมเล่นไม่เข้ามือว่ะบอกตามตรงผมมี ไอ ดี ลูกอมมินสิบดาวนะครับแล้วก็อ่ะตัวเนี่ยค่อนข้างดีมากเป็น ทีมที่แบบพอทำได้แล้วแล้วรู้สึกว่ามันเล่นไม่สนุกเลยจังหวะก็ไม่ได้สู้ใครก็ก็ไม่ได้นะครับเหมือนแบบยังไงอะไม่ถูกชะตากับเรามั้งก็เลยไม่เอาแล้วเล่นทีมอื่นสามสองหนึ่งอ่ะพ่นหมดตี้หมดไหมอู้หูเกือบตุยเกือบตุย สตาร์ดัสอยู่แต่ว่าแบ็คเพร์ลเขาไปแล้วนะครับ คือมังกรมันแรงมากเว้ยดังนั้นจังหวะการใช้ stack เนี่ยถ้าเกิดเร็วเกินไปแล้วไปออกก่อนหนึ่งนาทีคือแม่งแทบจะไม่มีประโยชน์นะครับเหมือนตีไม่เข้าเขาอะถูกปะ ดังนั้นต้องมีการกาดจังหวะให้ดีนะโอ้ยเหลือมังกรตัวเดียวอย่าตายนะอย่าตายนะเตรียมรอสวนหิวเออสแนปมึงมึงมึงโดนโอ้โห โอ้ยเกือบตุยนิดเดียวนิดเดียวเออแต่ว่าสแนปไม่การเล่นกับมังกรแล้วโหดนะครับทนไว้อย่าแทงมาโอ้ยนิดเดียว ตายไหมไม่ตายโอ้ย เกือบตายก็ทุกคนรอดมาได้ไงวันนี้ จังหวะเรายังดีอยู่โอ้โหฟุกนะครับอันนี้ฟุกเอาไป โหแต่ละคนอันนี้สิบดาวอ่ะมังกรสิบดาวอ่ะเมื่อกี้แปดดาวใช่ไหมอันนี้โอ้โหมังกรสิบดาวเหมือนกันเลยมันตึงจังหวะ โอ้แบ็คเพิร์ลเจ็ดดาวเอาไปก่อน อ้าวอ๋อ rank เขาไม่ได้สูงมากนะครับ ผมก็ดูแต่ดาวไม่ได้ดู rank เลย หมื่นกว่า แต่แม่ง rank ไม่สมกับตัวละครเลยว่ะ ถ้าตัวเจ็ดดาวขนาดนี้แม่งน่าจะเติมเยอะมากเว้ย ถ้าเปิดอย่างเดียวผมว่าไม่น่าได้ขนาดนี้นะครับ น่าจะต้องมีการเติมเยอะ และคนนี้อาจจะเป็นสายดอง rank ที่ว่ารอเก็บช่วงท้ายซีซั่นเอ่อก็ได้นะครับคนนี้ เอ้ย ไหวไหมเนี่ย โอ้ย จะเลอ <laughs> เออ ขออภัยด้วยกินข้าวมานะครับพ่นต่อ โอ้โห เรียบร้อย เหลือแค่ Stardust นะครับ สบาย บอกเลย Shining เอาอยู่ เดี๋ยวขึ้นมา เรียบร้อย แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบครับ ตัว damage ไปหมดแล้ว ทำไมลมมันตีขึ้นจังวะ <laughs> เดี๋ยวเลยในคลิปนี้น่าเกลียด อ่ะ ได้มาถ้วยเดียว สองร้อยสิบเก้า ลืมดูแรงโหเสียดายตั๋วว่ะ เสียดายตั๋วเลย โอ้โห คงต้องตีนะครับ แปดดาวเราก็ไม่กลัว อ่า เป็นแมงกระพุน แมงกระพุนนะครับ คือเรายังไม่แพ้เลยใช่ไหม ไม่แพ้ทีมที่แบบ อ่า เป็นไอทีมคิมสันธรรมดาที่ไม่ใช่ฉลามเนี่ย ดังนั้น อ่ะ คนนี้เราอาจจะโดนนะครับ ดาวแม่งแน่นจริง โห เออ ดันได้ดันมามังกรหนึ่ง อุ้ยออกเร็วเกิน เห็นไหมครับ นี่ออกเร็วเกิน โอ้โหเราพอมันออกเร็วเกิน คือแม่งจังหวะเพี้ยนไปเลย น่าจะโดนจริงครับ อื้อหือ นั่นไง แสดงว่าการ set cool time มังกรมีผลมากกับทีมชายนิ่งนะครับ เนี่ย ไปย้อนดูได้เมื่อกี้แม่งออกเร็วเกิน ประมาณหนึ่งนาทีสองวินะครับ ถ้าออกในช่วง ห้าสิบเก้า แม่งจะดีมาก อ่ะ ก็แพ้เป็นครั้งแรกสำหรับการเจอทีมคิมสันที่ไม่ใช่ฉลามนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ละกันเนอะ ก็สนุกกันไปประมาณหนึ่งแล้ว โอเคไว้เจอกันครับ